เขามาหรือยัง
จะมาตอนไหนเนี่ย
เขาไม่กลับมาหรอก
ไม่สิ เขามาแล้ว
ถ้าหากเราหวนคืนสู่น้ำ เราจะสวยงามกว่านี้ไม่นานท่านแม่โปรดยกโทษให้กับความผิดของเรา น้ำทำให้ชีวิตหลั่งไหลตามสายนาที และได้หล่อเลี้ยงเมืองแห่งนี้เช่นเดียวกับเจ้าผู้เป็นที่รัก
แล้วความปรารถนาของเจ้าล่ะ
ความปรารถนา ของเรา
การกลายเป็นมนุษย์ หมายถึงการซ่อนความลับ ต้องข้ามผ่านความเจ็บปวดและอยู่อย่างโดดเดี่ยว แม้เป็นเช่นนั้น เจ้าก็ยังยินดีงั้นหรือ
No แค่รักเธอนั้นไม่เพียงพอ เป็นเพียงแค่การจากลาเท่านั้นที่เป็นเรื่องราวของเรา ทั้งว่าลาคมคืนเรา คงอยู่ตรงนี้และตลอดไป เพื่อมองดูโลกอันแสนกว้างใหญ่ จะไม่เปลี่ยนแปลงและไม่ เปลี่ยนไป